ใช้ยานอนหลับอยู่เป็นประจำจะเปลี่ยนมาใช้ยาดมได้ไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าให้ตอบโดยภาพรวมนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าเดิมทีเนี่ยคุณได้ใช้ยานอนหลับประเภทไหนอยู่ ถ้าเป็นพวกยานอนหลับที่เป็นพวกกลุ่มยาเคมีหรือพวกไดอะซิแปมลอราซิแปมหรือว่าเป็นยาเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนใช่ไหมคะ มันก็บางทีมันจะมีภาวะที่เราเรียกว่า withdrawal นะคะ หรือภาวะในการเรียกว่าถอนยาอะไรแบบนี้นะคะ คือว่าการที่เราใช้ยานอนหลับที่เป็นเคมีเป็นระยะเวลานานเนี่ย มันก็จะมีผลข้างเคียงนะ เช่นแบบว่าเวลาขณะที่เราใช้เนี่ย มันก็จะมีอาการง่วงซึมมึนงง ความจำสั้นลงนะคะ คือว่าลืมง่ายนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีพวกเวียนศีรษะเดินเซ หกล้มง่าย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเนาะ ถ้าเกิดว่าใช้ยานอนหลับที่เป็นเคมีเนี่ย บางทีตื่นมาแล้วอาจจะมีอาการวิงเวียนเดินเซเสี่ยงหกล้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็จะมี ภาวะกดการหายใจ ถ้าเกิดเราใช้โดสสูงๆ หรือว่ากินยานอนหลับร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ มันก็จะมีภาวะการกดการหายใจร่วมด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีอาการสับสนหงุดหงิดฝันร้าย หรือว่าการดื้อยาเมื่อเรากินเข้าไปต้องเพิ่มโดสยาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงการติดยา แต่ถ้าเราใช้ยานอนหลับอันตัวนี้ไม่อันตัวโทษนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ยานอนหลับ เป็นยาดมสมุนไพร 30 จำพวกนะคะ ก็จะเป็นอโรคยาอโรมานะคะ ก็คือเป็น ตัวยาดมนอนหลับเพื่อการนอนหลับที่ดีนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ก็แค่ ดมนะคะ ก่อนนอนแค่ วันละครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จะนอนหลับสบาย แล้วก็จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆ อย่างที่ได้กล่าวมานะคะ แต่ว่าถ้าคุณหยุดยานอนหลับที่เป็นเคมีทันทีเนี่ย มันก็อาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะ withdrawal นะคะ ก็คือนอนไม่หลับรุนแรง วิตกกังวลกระสับกระส่ายนะคะ มือสั่นใจสั่น หรือว่ามีเหงื่อออกคลื่นไส้อาเจียนแบบนี้นะคะ หรือกรณีรุนแรงก็อาจจะมีการแบบถึงขั้นชักเพ้อประสาทหลอนได้อะไรแบบนี้ เขาเรียกว่าภาวะ withdrawal หรือภาวะถอนยา ซึ่งมันไม่ได้เกิดจาก ตัวยาสมุนไพร ตัวสมุนไพรเนี่ย มันจะไม่มีทางเกิดภาวะเหล่านี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเราหยุดใช้ยาที่เป็นยาเคมีแบบว่าหยุดทันทีเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการถอนยาหรือว่าเรียกว่าภาวะ withdrawal ได้ ดังนั้นนะ มันก็อาจจะมีบ้างนะคะ ในการที่ว่าเราหยุดยาเคมีทันที จึงแนะนำว่าให้ค่อยๆหยุด ค่อยๆหยุด ค่อยๆหยุดนะคะ เช่น เคยทานทุกวันก็เปลี่ยนเป็นวันเว้นวันนะคะ วันเว้น2วัน เว้น3วัน หรือว่า อาจจะเป็นสุดท้ายก็เหลืออาทิตย์ละครั้ง จนกระทั่งค่อยๆเลิกยาไปเลยนะคะ โดยการเราใช้เจ้ายาดมตัวนี้แทนได้เลยนะคะ รับรองว่า คุณจะมีชีวิตที่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าภาวะนอนไม่หลับเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเนาะ ทั้งวัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุอะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งวัยเรียนเนี่ยบางทีช่วงสอบช่วงอะไรเนี่ย น้องๆนักเรียนเครียดกันใช่ไหมคะ พอเครียดปุ๊บ ก็เกิดภาวะที่ว่า นอนไม่หลับได้อะไรแบบนี้นะ ก็คือสามารถใช้ได้ปลอดภัยแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยากจะให้คุณน่ะคุณช่วยแจ้งนะคะว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ มีโรคประจำตัวอะไรบ้างเนาะแล้วก็ใช้ยานอนหลับกลุ่มใดมานะคะ ก่อนหน้าที่จะมาใช้สมุนไพรยาดมนะคะ แล้วก็ จะให้ดีก็อยากจะรู้พวก ความดันโลหิตอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ หรือถ้าเราได้เจอกันก็อาจจะต้องมีการขอตรวจลิ้นตรวจตา จับชีพจรนะคะคลำชีพจรฟังปอดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ซักประวัติเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็คุยกันทางออนไลน์ก็ได้นะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคำถามเนาะ ยังไงถ้าหากชื่นชอบก็ขอจอขอใจให้หมอเจสด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ